แม่นแม่นถูกต้องเลยแหละ
ครับผมอืม
เราค่อยมาเห็นหน้ากันค่อยมาคุยกันปู่ก็สิซอยเต็มที่ล่ะ
กราบสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทุกท่านทุกคนยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยเนาะครับเนาะอ่าบัดนี้มื้อนี้ก็ สิโทรไปถาม ปู่วัดป่าช้านะครับเด้อ ปู่วัดป่าช้านี่อ่าเพิ่นก็ยังว่าเพิ่นบ่ทันได้ประจำอยู่ไสเดี๋ยวนี้เพิ่นประจำเข้าพรรษาอยู่ในป่าช้าแห่งหนึ่งเพิ่นบ่บอกจุดเนาะครับเนาะว่าหม้องใดเพิ่นว่าย้านญาติโยมเข้าไปอ่ากวนเพิ่นเพิ่นเลยขอร้องว่าอย่าฟ้าวเปิดเผยให้ออกพรรษาแล้วก่อนเพิ่นสิพาอ่าย้ายไปอยู่ภูมิเก่าภูมินั่นนั่นแห่งว่าดีครับเนาะ เอฟ ซี ครับอ่าบอกถูกมาสองอ่าแห่งว่าสองตัวสามตัวมาตลอดครับ เอฟ ซี ครับอ่าตั้งเป็นปีๆเลยครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นก็เลือกผู้ที่โทรมาว่าซั่นว่ามื้อนี้เพิ่นได้เลือกเอาแอดคือพ่อไสวพารวยนะครับเนาะอ่าว่าสิให้ทำช่องเบิงว่าซั่นนะครับ เอฟ ซี เป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับเนาะอ่า เอฟ ซี แล้วก็ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแอดนะครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของแอดเนาะครับเนาะให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะไปฟังจากปากปู่วัดป่าช้าครับ เอฟ ซี ครับเพิ่นบ่ทันได้บอกว่าเพิ่นอยู่ป่าช้าใดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปฟังเสียงเพิ่นกะสิอ่าคุยกันทางโทรศัพท์นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับไปตามแอดไปครับ เอฟ ซี ครับนมัสการปู่
เจริญพร
ครับอันทั้งปู่ฝนตกดีบ่ครับ
โอ้พายุเข้า
โอ
ต้น้ไม้หักเป็นแถวเลย
ปาดตัวอืม
มองปูอยู่นี่ก็ปีนะบ่มาพัดเต้นหนีจากปูไป
โอ้ปู่อยู่ในปราสาทบ่ครับเดี๋ยวนี้
แม่น
โอ้ครับผมอืม
ถ้ามันเทวดาบ่รักษาก็จะบ่เหลือดอกเมื่อคืนนี่
โอ้ไปแห้งกว่านั้นดิปู่
โอ้ต้นไม้หักต้นไม้ล้มเบิด
โอ้ยโหตัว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 ดีเนาะ
ไปบิณฑบาตมื้อเช้านี่ก็
ครับ
ไปเมืองชาวบ้านเขาเจ้าต้นไม้หักว่าซั่นโอ้เสียหายหลาย
โอ้ครับผม
มันมันเป็นพายุได้ไดบู
อืม ครับอันอันนี้ก็ขออนุญาตขออนุญาตปู่สัมภาษณ์ปู่ทางโทรศัพท์เนาะปู่เนาะ
มันก็เป็น เออนี่ละดีแล้วดีแล้วละ
ครับผมอ่าก็เอาได้ได้ยินได้เสียงปู่ก็ดีใจหลาย เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าถ่าหลายอยู่ว่าซั่นว่าอัน
เอ้
ครับผมอืมพอได้เห็นคลิปปู่ลงไปคลิปแรกก็บ่ทันได้มีตัวเลขหยังเพิ่นเลยว่าเอาสิรอปู่เด้อว่าซั่นว่าครับ
โอ้
ครับ
ก็เป็นก็เป็นจังบุญของเฮาเนาะ
ครับผมครับอันปู่เดี๋ยวนี้
ผู้ก็ตั้ง
อยู่อั่นอยู่บ้านหยังก็ปู่เดี๋ยวนี้
ว่าเรื่องปู่อยู่เดี๋ยวนี้ปู่มาอยู่เขตเขตเชิงสาง
โอ้เสิงสางครับผม
เชิงสางคอนเชิงสางนี่ไม่ได้ขึ้นกับคอนบุรีที่จังใดวะปู่ก็บ่รู้กันเด้
อืม อืมมันเป็น
เพราะว่าปู่
มันเป็นอำเภอบ่ปู่คือเป็นตำบล
ยังว่าปู่ก็บ่ได้ออกไปใส่จักเจ็บปู่ก็อยู่ที่ในป่า
โอ้ครับผม
ออก
อืม
ออกบิณฑบาตแล้วก็บิณฑบาตมาแล้วก็เข้าป่าปั๊บโลดหลวงปู่เป็นจังซั่น
ครับครับโอ้สาธุสาธุเพิ่นได้ยินข่าวว่าปู่อยู่หันว่าซั่นอันมีคนอยากไปเยี่ยมไปยามนี่ปู่ให้ไปหาบ่
ที่เพิ่มมาสอบปู่ออกพรรษานี่ปู่สิไปมีหม่องหนึ่งที่ว่าปู่ปู่หม่องหนึ่งที่ปู่อยู่มาที่ผ่านมานี่
ครับ
ปู่หม่องหันภูมิหม่องหันน่ะเลขเขาทุกงวดเลยหม่องปู่อยู่น่ะ
โอ้ครับผมอัน
เดี๋ยวโยมสบายค่อยไปหม่องหม่องปู่สิไปอยู่
ครับผมครับคือว่าอันเพิ่นอยู่ร้อยเอ็ดว่าซั่นว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆกับปู่ว่าซั่นเพิ่นเลยว่าอยากขอเบอร์โทรปู่อ่าอยากไปหาเยี่ยมปู่ว่าซั่นครับผมก็เลยว่าปู่เพิ่นบ่ทันได้อนุญาตก็อย่าฟ้าวไปถอว่าซั่นเพราะอยู่ในพรรษาอยู่อ่าครับผมก็เลยว่าอันให้เพิ่นอนุญาตก่อนเด้อว่าซั่นดอกเพราะว่าผมก็ต้องขออนุญาตจากปู่ก่อนผมวาจั่งซี้ครับ
อ๋อ อืม
อืมคันคันปู่อนุญาตให้ไปเยี่ยมได้ผมก็สิอันลงเบอร์โทรให้เพิ่นนะครับให้เพิ่นไปหาปู่จั่งซี้นะ
คือว่ากะ อืมความหวังดีกะความหวังดีของโยมเนาะ
ครับผม
ก็จะเพิ่มนั่นต่อเพราะว่าปู่มันอยู่อยู่เขตนี้ปู่กับบ่ทันน่ะลึงได้จันกับไอ้เขตแถวนี้นะ
ครับผมครับครับครับอืม
เพราะว่าปู่ก็บ่ได้ออกไปไสอยู่ที่นี่ป่าอย่างเดียว
ครับผมก็ เอฟ ซี ก็ฟังจากปากปู่เนาะครับเนาะอันนี้คลิปนี้ปู่ก็เว้าจากปู่เพิ่นเว้าออกมาเนี่ย เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจให้อันออกพรรษานี่ปู่สิย้ายไปอยู่อีกจุดหนึ่งแม่นบ่ครับ
ไปอยู่เขตแถวๆป่าไทยเฮาแหละแต่ว่าปัจจุบันภูมิหม่องหันนี่ปู่อยู่มาหกเดือนเนี่ย
ครับ
ปู่ปู่บำเพ็ญอยู่ผู้เดียวหกเดือนที่ผ่านมาก็สิมาเข้าพรรษาอยู่เพีย
ครับผม
ภูมิอยู่หันเลขแม่นอีหลี
ครับอู้ผมสิได้ไปเยี่ยมไปยามปู่แล้วคันปู่ย้ายไปบัดนี้อืม
แม่นแม่นเลขอยู่หันนี่สิทั้งบนทั้งล่างทุกงวดเลย
ครับโอ้สาธุสาธุครับผมอืมอ่า เอฟซีเอฟ
นั่นล่ะ
ซี ก็เข้าใจเนาะครับเนาะบัดนี้คันได้ฟังคลิปนี้จากปากปู่แล้วก็อ่าอ่าบ่แม่นพอพ่อไสวกีดกันนะครับเด้ออ่าปู่เพิ่นก็ต้องอนุญาตจากปู่เพิ่นก่อนเนาะครับเนาะอืมให้เพิ่นย้ายไปอยู่อยู่หม้องหันแล้วเฮาค่อยไปนำพร้อมกันครับ
แม่นเลย แม่นแม่น
เอฟ ซี ครับเนาะครับเนาะ
แม่นแม่น
ครับ ครับผมอืม
ปู่ก็อยากเห็นคนที่ว่าผู้ใดเดือดร้อนผู้ใดตกทุกข์ได้ยากก็อยากมาปรึกษากันนั่นน่ะดี
ครับผม
เขาได้มาเห็นนำกัน เห็นนำกันมันสบายใจได้โยมสวัย
ครับผมแม่นอยู่ครับปู่ครับ
ปู่นี่ปู่นี่ คือว่ากันบ่ได้จากเทวดาเราก็บอกบ่ได้
ครับผม
กันเทวดาไม่อยากให้ก็ยังปู่ก็ส่งไปมึงสิล่ะเป็นโตงสิล่ะ
อืม ครับ อืม อืม ส่วน ส่วนตัวเลขคันปู่ ปู่เว้าบ่ได้แต่ว่าให้เบิ่งเอาแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นปู่คือว่า ถ้าปู่ว่าไปเนี่ยมันสิผิดศีลเด้
โอ้ ครับ แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับครับ
เพราะว่าปู่นี่รักษาศีลอย่างเคร่งครัดเด้โยมสวัย
โอ้ย สาธุ สาธุ อนุโมทนาสาธุนำครับ อ่า
คือว่าเลขขนาดนี้ปู่ว่าคือสิบ่เกินความสามารถของญาติโยมดอกปู่ว่า
ครับผม ครับ ครับ อืม
คือว่าโยมสวัยก็ต้องเป็นสะพานบุญให้ให้ให้คนนำ
ครับผม ครับ อืม
ให้ให้พวก เอฟ ซี ของโยมสวัยนะ
ครับผม ผมก็ อ่า ก็เป็น เป็นบุญแล้วปู่ที่อธิษฐานไว้ก็เป็นแบบที่ปู่เว้านั่นแหละครับ ว่าขอเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคน ส่วนสิได้บุญบ่ได้บุญก็ขึ้นอยู่กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนสิสร้างบุญมาหน่อยขนาดไหนหลายขนาดไหนเนาะครับเนาะ ครับ
แม่นแม่น
ก็
คือว่าคันผู้ใดมีบุญก็คือว่าได้ได้รับโชคก้อนใหญ่ไปแล้ววะแต่ละงวดอะ
ครับผม ครับผม ครับ อืม
คือโยมสบายเย็นบ่อีกงวดสามสองสี่สองสองสามนั่นตียากบ่โยมสบายว่า
ครับผม ก็ ครับ แม่นอยู่ครับ ปู่แม่นอยู่ครับ
ตีตีบ่ยากเด้เนาะ
ครับผมตีบ่ยากครับผม ครับ
ที่ปู่บ่ได้ส่งไปเมืองที่ว่าหนึ่งสี่สี่สองนั่นปู่บ่ได้ส่งไปเมืองมันก็เป็นมันก็เป็นงามๆแบบนั้นแหละ
ครับผม
แต่ก็บ่เป็นหยังดอกเดียว
ก็ ก็เห็นว่าเอา
ต่อไปผมสำคัญกว่า
ครับผม อัน เอาบาดนี้เริ่มจากงวดนี้ไปเนาะปู่เนาะ อันนั้นก็เล่ามาให้ฟังว่า
แม่นแม่น
อ่า ที่เล่ามาให้ฟังอะมันเข้ามาทุกงวดนะครับ อ่า บัดนี้ก็เริ่มจากงวดนี้ไปครับผม
บ่มีพลาดน้ำสบาย บ่มีพลาดแม้แต่งวดเดียว
ครับผม โอ้ย สาธุ สาธุ เป็นบุญของ อ่า พ่อไสวพารวย แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนแล้ว ปู่มาโปรดเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อืม ก็เฮา
ที่ปู่สิขอว่าจักหน่อยก่อนเด้อ
ครับผม
ปู่ได้ยินคลิปหนึ่งของโยมสวัยว่าโยมสวัยถือหวยรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
แต่ว่าบ่ถือแม่นบ่
ครับผม บ่ถือครับผม
นี่ความฝันของโยมสวัยตัวเนี่ยมันสิเกี่ยวกับว่าอาจารย์นี่แหละหลวงปู่นี่แหละโทรไปหาโยมสวัย
ครับผม ครับ โอ้ สาธุสาธุ
รางวัลที่หนึ่งมันจะแม่นตัวนี้แหละต่อไป
ครับผม โอ้ สาธุครับผม ครับ
นั่นล่ะ
อืม
รางวัลตัวนี้แหละเขาจะได้ซอยซอยคนที่เขาเดือดร้อนอยู่
ครับ
เขาจะได้สร้างสะพานบุญของเขาให้มันให้เขามีอยู่มีกินเนาะโยมสวัย
ครับผมให้แบบว่าสะพานบุญให้แข็งแกร่งให้แข็งแรงผู้ใดไปผู้ใดมาก็สิได้ข้ามอย่างสบายเนาะปู่เนาะ อืมก็แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับ
แม่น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 
เอฟ ซี อีกแม่นบ่ครับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็ต้องซอยกันค้ำค่อยกันจุนสะพานบุญนั้นค่อยสิไปได้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่น แม่นแม่นแม่น
ครับผมอืม นี่ก็บัดนี้อันนี้ปู่มื้อนี้ได้ยินจากปากปู่แล้ว เอฟ ซี ก็อ่า ก็ต้องเข้าใจแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าปู่นี่เพิ่นว่าเห็นคลิปแต่ละคลิปออกไปตัวเลขยกกากซากอยู่หั่นหลายว่าซั่นว่าอ่า ปู่บ่ได้ตีให้เด้อครับแต่ว่าเราต้องไปตีเอาหมุนเอานะครับเห็นตีง่ายๆครับ เอฟ ซี ครับตีบ่ยากเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวแอดสิลงเป็นตัวเลขไว้ให้แล้วก็สิถ่ายรูปไว้ให้เนาะครับเนาะว่าอ่าเป็นเป็นขันน้ำมนต์ครับ เอฟ ซี ครับเป็นขันน้ำมนต์มาเนาะครับเนาะก็สิลอยเป็นเป็นตัวเลขนิ่งไว้ให้ขึ้นเป็นตัวเลขนิ่งไว้ให้ เอฟ ซี ก็ตีเอาครับ เอฟ ซี ครับแล้วก็ให้หมุนเอาหมุนไปหมุนมามึงเด้อครับเด้อว่าสิเป็นจังไดเนาะครับเนาะแต่ว่าเขาเข้าอยู่แล้วอ่าปู่เพิ่นว่าให้ตีเอาคันเพิ่นตีมานี่มันสิอ่าผิดศีลของเพิ่นเดี๋ยวก็สิว่าอ่าเพิ่นบอกสี่ทางไปสร้างนั้นทางนี้แต่ว่าขึ้นอยู่กับบาปกับบุญ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะอันปู่มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ่ครับ
บ่มีดอกแต่ว่าปู่อยากให้พิจารณาดีๆมึงคักๆมึงคักๆค่อยลงทุน
ครับผม ครับผมอืม
คือว่าลอตเตอรี่ก็จับใบได้
ครับผม
อาจจะไปถูกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
ขอบสาธุสาธุสาธุคืออ่าแอดว่าแอดซื้อรางวัลที่หนึ่งถูกแต่บ่ได้เงินนะครับเนาะแต่ว่าอันนั้นคือความฝันความฝันก็คือความฝันอ่าความฝันมีจริงบ้างมีเท็จบ้างนะครับ เอฟ ซี ก็ต้องเข้าใจนะครับเนาะบ่ว่าทุกคนมีความฝันหมดทุกคนแต่ว่าฝันนั้นสิเป็นจริงหรือบ่ก็ขึ้นอยู่กับบุญบารมีของเจ้าของอีกเช่นเคยครับอันนี้ปู่ปู่เพิ่นให้มานี่คือเป็นแนวทางมาส่วนสิได้บ่ได้ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาของเฮาเนาะครับเนาะอันนี้อันนี้ปู่เป็นแนวทางมาให้เลยครับเด้ออ่าหลังจากออกพรรษาแล้วปู่เพิ่นย้ายไปแล้วสิพา เอฟ ซี ไปเยี่ยมไปยามปู่อยู่ที่อำเภอปะทายเนาะปู่เนาะ
แม่นแม่นถูกต้องเลยแหละ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยมาเห็นหน้ากันค่อยมาคุยกัน
ครับผมครับ
ปู่ก็สิซอยเต็มที่แหละ
ครับสาธุสาธุครับผม
คือว่าปู่นี่สิพยายามช่วยเหลือญาติโยมไอ้ชั่วชีวิตของปู่นี่พยายามช่วยญาติโยมเลย
ครับผมครับครับ
เพราะว่าปู่นี่มักอยู่ป่าแบบสันโดษไว้คนมีคนหูนะ
ครับผมครับครับผมครับ
นั่นแหละ
กสิพยายามอ่าบ่ให้เดือดร้อนถึงปู่นะครับเนาะอ่า เอฟ ซี ก็เข้าใจเด้อครับเด้อ
แม่นแม่นซื้อ
เอฟซี ก็ก็ฮู้อยู่แล้วนะครับเนาะว่าคันเฮาอ่าทายเห็นหน้าเห็นตาปู่ไปนี่มักก็สิเกิดความเดือดร้อนกับปู่ปู่ก็สิอยู่บ่ได้โดนอีกเนาะครับเนาะอ่าอันนี้
แม่นพระผู้ใหญ่เพิ่นสิ
ครับผม
หาเลี้ยงปู่อีก
ครับครับผมทั้งผู้ใหญ่ทั้งหลายอย่างแหละครับอ่าเข้ามาเกี่ยวพันนะครับเนาะครับ
มันแบบแบบว่าของมื้อนี้เฮาก็จะให้เพิ่นพิจารณาไล่สอนนะแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่นครับแม่นครับผมครับแม่นครับอืม
เฮาเฮาเฮาแบบว่าอยู่แบบสงบของเฮาดีกว่า
ครับผมครับอืม
ให้ให้โยมสวัยนี่แหละเป็นผู้ผู้บอกบอก เอฟ ซี
ครับ
คือว่ากับมึงดีๆพิจารณาดีๆแล้วสิบ่ผิดหวังดอก
ครับผม ครับผมสาธุสาธุครับก็อันนี้ก็บาดนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณปู่นะครับเนาะอ่าผมจะได้ลงคลิปเอาไว้คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปู่นะครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายเมื่อใด
ก็
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายนี่ก็คงสิเป็นมือวันที่สิบสอง สิบสามนะครับสิบสาม สิบสี่สิครับผม
คือ บางบางครั้งอาจจะได้สามตัวนะ
ครับผมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวติดต่อติดตามโค้งสุดท้ายของปูอีกสามตัว เอฟ ซี ครับนะครับเนาะครับผม
คือว่าเลขเลขยูหันน่ะมันสิมันสิเป็นบนเป็นล่างแล้วล่ะเลขยูหันน่ะ
ครับผมครับผมครับ
แต่ว่าตัวใดสีอยู่ล่างตัวใดสีอยู่บน
กะ
แต่ว่าบัดนี้เฮาก็ต้องกันเสี่ยงลอตเตอรี่เฮาก็คือว่าเฮาก็สบายใจแล้วมันก็ได้ลุ้นทุกรางวัล
ครับผมครับแมนครับปูครับผมครับ
ตัวใดมักก็จัดไปแม่น
ครับ
ตัวใดมักมักก็เอาลงทุนไป
ครับผมครับผมครับ เอาบัดนี้ก็
ปู่ไก่ขอปู่ไก่ขอให้ทุกคนโชคดี
ครับ
ขอให้ทุกคนได้เงินเทวดาทุกๆคนนั่นแหละ
สาธุสาธุครับผมครับ เอาวันนี้ก็ที่ขอขอบบนขอบคุณปูนะครับเด้อที่ให้แนวทางมานี่ติดตามโค้งสุดท้ายกับปูอีก มือวันที่สิบสาม สิบสี่เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับขอขอขอบบนขอบคุณปูหลายครับเด้อครับสวัสดีครับปู
สาธุสาธุ
ครับผม